สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือค่ะ กับช่อง YouTube แอวา Iceland นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่ <coughs> พยากรณ์อากาศเขาพยากรณ์ว่าพายุหิมะจะเข้าไอซ์แลนด์นะคะ แล้วมันจะเข้าตอนบ่ายๆนะคะ มันก็เป็นจริงดังที่คำพยากรณ์บอกนะคะ <coughs> แล้ววันเนี้ยที่ทำงานในว่าเขาให้เลิกงานตอนบ่ายหนึ่งนะคะ เพราะว่าทุกคนจะต้องเข้าไปเข้าเข้าไปอยู่ในอาคารที่ปลอดภัยนะคะ คือกลับบ้านอย่างปลอดภัย เขาให้เลิกงานเร็วนะคะ ดูค่ะ ดูธงนะคะ แล้วก็หิมะนี่มันตก เฉพาะหิมะตกนี่ก็ลำบากแล้วนะคะ แล้วยังลมมาอีกนะคะ ยิ่งลำบากไปใหญ่เลยนะคะ ดูลมนะคะ ดูลมมันพัดธงก็แล้วกันว่ามันแรงขนาดไหนนะคะ มันความจริงมันต้องมีธงสองอันนะคะ แต่คราวนี้มันคงปลิวหายไปแล้วหนึ่งอันแน่ๆเลย มันก็เลยเหลือธงแค่อันเดียวนะคะ พายุหิมะนะคะ มันก็จะมีทั้งลมแบบลมแรงมากอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หิมะตก แล้วคราวนี้ความลำบากนะคะ ของคนเดินนะคะ ดูธงทางนี้นะคะ แต่ว่าให้ดูธงอันนี้ ธงอันนี้ยิ่งแรงเลยนะคะเนี่ย สามอันเห็นไหมคะ แรงมากนะคะนี่ ความแรงลมนี่เท่ากับเราขับรถร้อยกว่าไปมั้งคะเนี่ย <coughs> เขาบอกแล้วนะคะ พยากรณ์อากาศให้เรารีบกลับเข้าบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ชาวเกาะนะคะ ต้องต่อสู้กับอากาศทุกวันนะคะ ไอซ์แลนด์นี่อากาศเปลี่ยนแปลงแบบทุกนาทีนะคะ ลมแรงแล้วก็หนาวมากนะคะ ดูค่ะ หลายๆคนเขายังไม่เลิกงานนะคะ หลายๆคนจะเลิกงานสี่โมงเย็นหรือห้าโมงเย็นนะคะ ดูค่ะ แต่ว่าโชคดีนะคะ เจ้านายเขาบอกว่ากลับบ้านไปเถอะ เพราะว่าเดี๋ยวอากาศจะไม่ดี ไม่ต้องทำงานเยอะวันเนี้ย <coughs> เพื่อความปลอดภัย แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาเริ่มต้นใหม่ เนี่ยค่ะ ฝรั่งเขาก็เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ เขาเห็นอกเห็นใจเราเนี่ย เขากลัวเราจะเดินทางกลับบ้านลำบาก แล้วถ้าเรารออีกสักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้มันเพิ่งเริ่มประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ลมเพิ่งมาประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วทีนี้ แล้วคราวนี้ถ้าเรารอทุกคนหลังเลิกงานเนี่ย รถมันก็จะติดนะคะ เฉพาะปกติก็รถติดอยู่แล้ว แล้ววันนี้ถ้ามีพายุเข้ามาแบบนี้นะคะ ยิ่งเดินทางยิ่งลำบากนะคะ ถ้าคนขึ้นรถเมล์นี่แบบไม่ต้อง ไม่ต้องเดินนะคะ เวลาเราลงรถเมล์ปุ๊บเนี่ยเราเราจะเดินไม่ได้เลย ก็คือเราจะต้องวิ่งนะคะ <laughs> จะต้องวิ่งเข้าตึก จะต้องวิ่งแบบวิ่งเข้าบ้านนะคะ คุณไม่มีสิทธิ์จะเดินเลยนะคะ เพราะว่าลมมันแรงมากนะคะ ดูดิดูธงสิ ธงมันแข่งกันสะบัดเลยนะแสดงว่าแบบโอ้โห สุดยอดของลมนะคะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวคืนนี้ยิ่งแรงนะคะ คืนนี้เราก็ต้องนอนฟังเสียงลมค่ะ แล้วเช้ามาก็หิมะเพียบอีก ฝั่งทางนี้ก็แรงนะคะนู่นนู่นดูธงอันนู้นนะคะ ธงอันนู้นก็แรงแรงเห็นไหมคะ เอาเถอะค่ะ เสียงลมนะคะ แล้วหิมะมันก็ปลิวใส่หน้าคนนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือเสียงลมนะคะ นี่นะคะ ลมมันก็พัดหิมะอย่างนี้นะคะ อันนี้ขนาดว่าอยู่ข้างในนะคะ ในบ้านนี่ยังลำบากนะคะ สงสารคนที่เขาทำงานก่อสร้างนะคะ เนี่ยค่ะ สงสารคนงานก่อสร้างมากๆเลย ทำงานลำบากนะคะ วันนี้คงจะทำงานข้างนอกกัน ไม่ได้แล้วมั้งคะ ตอนนี้น่าจะ น่าจะเข้าอาคารหาอะไรทำก็ก็แก๊กๆข้างในนะคะ เพราะมันลมแรงอย่างนี้เขาไม่เสี่ยงนะคะ ไม่เสี่ยงทำงานบนนั่งร้านนะคะ กลัวนั่งร้านพัง เสี่ยงมากนะคะ รู้ลมแรงมากนะคะเนี่ย <coughs> ถ้าเป็นแบบ ถ้าเป็นเพิงที่บ้านนอกเราน่ะ แบบเพิงปลิวนะคะ ลมมันแรงขนาดได้ว่ายืนตรงนี้มันยังพัดเข้ามานะคะ ลมมันพัดหิมะเข้ามาตีหน้าเรานี่นะคะ นี่ตึบๆนะคะ มันไม่ได้มาสนใจนะคะ คุณอยู่ข้างในหรือข้างนอก มันพัดอย่างเดียวลมอ่ะ ดูเถอะค่ะ คนไอซ์แลนด์ต้องเตรียมพร้อมกับทุกสภาพอากาศนะคะ เมื่อวานนี้ที่ว่าเดินทางไปเที่ยวนะคะ อากาศยังดีๆอยู่นะคะ มันไม่มีลม แล้วดูวันนี้นะคะ โอ้โห บันเทิงเริงลมนะคะ แล้วดูช็อปนะคะ ช็อปก็เงียบเหงานะคะ คนยังไม่เลิกงานนะคะ ช็อปก็จะเงียบ แล้วก็น่าจะเงียบไปทั้งคืนนะคะ เพราะว่าอากาศแย่ คนก็คงจะเลิกงานแล้วก็ตรงกลับบ้านอย่างเดียวนะคะ <coughs> ไม่อยากแวะซื้อของนะคะ ไม่อยากซื้ออะไรแน่นอน เนี่ยค่ะ พวกเราชาวเกาะนะคะ ต้องต่อสู้กับอากาศ ต้องพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ในทุกๆวันนะคะ ดูค่ะ แอว่าถูกฝึกมานะคะ ถูกฝึกให้ให้ให้เตรียมพร้อมนะคะ เนี่ยค่ะ <coughs> แล้วอากาศมันลมมาแบบนี้ว่าก็เป็นโรคภูมิแพ้นะคะว่าเป็นโรคภูมิแพ้แล้วก็หอบหืด ภูมิแพ้มันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เพราะอากาศมันแบบมันอึมครึมนะคะ หายใจไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ภูมิแพ้ขึ้น ดูนะคะ ให้ดู บ้านใครบ้านมันนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ สงสารคนทำงานข้างนอก คนที่เขาซ่อมบ้านหรือว่าก่อสร้างข้างนอกนะคะ อันนี้ลำบากนะคะ แล้วก็เด็กนักเรียนที่เขาเดินกลับบ้านมาแล้วนี่ลูกไอ้ว่าก็เดินกลับบ้านมาแล้วนะคะ <coughs> เดินกลับบ้านมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วลูกสาวไอ้ว่า แล้ววันนี้ก็โชคดีหน่อยที่เขาไม่ต้องไปซ้อมบอลนะคะ โชคดีมากเลยอากาศไม่ดีเนี่ยดูคนเดินนะคะ มีคนเดินแต่ว่าจะให้ดู จะให้ดูเขาแต่งเสื้อผ้าน่ะ เห็นไหมคะ เสื้อผ้าต้องปิดมิดชิดนะคะ ไม่แบบไม่ต้องเห็นหน้าให้เหลือแต่เห็นลูกตาน่ะ ดูค่ะ มันมันหนาวมากนะคะเนี่ย อยู่นานก็ไม่ได้นะคะ ว่าก็มือถือกล้องก็จะแข็งแล้วนะคะ ดูค่ะ ขอกำก็มาเอาเอาห่านก็มาเอาห่านก็มา ห่านก็มาแตกตื่นเลยเห็นไหมคะ มันแตกตื่นกับลมกับอากาศน่ะ ความจริงจะต้องมาหาว่ามากินขนมปังนะคะ วันนี้ วันนี้ว่าเข้าบ้านมาประมาณบ่ายโมงกว่าๆ <coughs> จนถึงตอนนี้อาหารยังไม่มากินขนมปังเลย สงสัยต้องรอมารอบเย็นไม่รู้จะมาหรือเปล่า มันแตกตื่นกับอากาศค่ะ มันตื่นอากาศตื่นลม ดูค่ะ ดูค่ะ หนาวมากนะคะ อยู่นานก็ไม่ได้นะคะนี่ มือถือที่เราถือโทรศัพท์มันก็หนาวนะคะ จะแข็งแล้วนะคะ <laughs> ขอกำลังใจหน่อยนะคะ ส่งกำลังใจมาให้เอ่อชาวเกาะไอซ์แลนด์หน่อยนะคะ ขอกำลังใจให้คนไอซ์แลนด์นะคะ ต่อสู้กับอากาศนะคะ คืนนี้ขอให้ผ่านคืนนี้ไปอย่างสวยงามนะคะ ลมพายุขอให้สงบในโดยเร็ววันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอกำลังใจหน่อยค่ะ ขอหัวใจคนละดวงนะคะ บ๊ายบายค่ะ